มาพบกับบ้านทรงยอดฮิตกันอีกแล้วครับ เป็นบ้านพักอาศัย สอง ชั้นแนวโมเดิร์นทรอปิคอล บ้านหลังนี้รหัสแบบ สอง บี อาร์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สอง ขนาด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อน ห้องรับแขก ห้องครัว ทานอาหาร แล้วก็ห้องเก็บของครับ ขนาดแปลนกว้าง สิบสอง เมตร ลึก สิบสอง เมตรครับ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบสอง ตารางเมตร ในราคางบประมาณก่อสร้างอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านบาทครับ ไปดูรอบตัวบ้านภายนอกกันก่อนเลย พื้นบริเวณหน้าบ้านจะเป็นลักษณะของหินสแตมป์พิมพ์ลายครับ บ่อปลาตรงนี้ก็เป็นการออกแบบของเจ้าของบ้านเองเลยครับ หน้าบ้านมีน้ำแบบนี้เป็นการปรับฮวงจุ้ยที่ดีเลยครับ เสาที่ก่อพอกออกมาก็จะเป็นการปิดผิวด้วยหินกาบ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นหน้าต่างของห้องรับแขกคั่นด้วยไม้ฝาครับ การดีไซน์ข้างบ้านทางซ้ายมือครับ ลักษณะแบบนี้ทำให้ตัวบ้านมีความน่าสนใจและก็มีความโดดเด่นมากขึ้นครับ มีงานปิดผิวด้วยหินกาบ แล้วก็ส่วนผนังของห้องน้ำจะปิดด้วยไม้ฝาครับ บริเวณหลังบ้านก็จะมีการเล่นผนังลอฟขัดมัน มาต่อกันที่ซักล้างครับ ประตูสามารถเปิดออกจากห้องครัวได้ แล้วส่วนของพื้นจะปูด้วยกระเบื้อง ถัดมาจะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนของห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างครับ บริเวณฝ้าภายในบ้านก็เป็นการออกแบบของลูกค้าเองครับ เป็นลักษณะของฝ้าเล่นสเต็ป มีซ่อนไฟสามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วตามจุดต่างๆก็จะมีไฟดาวไลท์มาให้ครับ ส่วนพื้นจะปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อน ในส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณของโถงรับแขกครับ ไปดูที่ห้องแรกกันก่อนเลยครับ ห้องนี้เป็นห้องใช้งานอเนกประสงค์ ไปต่อกันที่ห้องครัวครับ ครัวนี้จะเป็นแบบสำเร็จรูป จำหน่ายและติดตั้งโดย Home Pro แถมยังมีมุมสำหรับทานอาหารมาให้ด้วยครับ แล้วในชั้นนี้มีห้องน้ำใช้งานภายนอกมาให้ ลูกค้าสามารถไปออกแบบได้ที่ Home Pro สาขาใกล้บ้านได้เลยครับ ก่อนขึ้นไปชั้นสองครับ ใต้บันไดเราจะมีห้องเก็บของมาให้ครับ ตัวบันไดโครงสร้างจะเป็นคอนกรีต แล้วปิดผิวด้วย เอส พี ซี จำหน่ายและติดตั้งโดยบ้านรัก ขึ้นมาชั้นสองครับ จะมีไฟแชนเดเลียอยู่บริเวณโถงของตัวบ้าน ลูกค้าสามารถเลือกเองได้ครับ ในชั้นนี้จะมีสองห้องนอน ไปดูห้องทางซ้ายมือกันก่อนเลยครับ ลูกค้าได้นำเฟอร์นิเจอร์ ชุดเครื่องนอนเข้าเรียบร้อย จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัวทั้งหมดครับ แล้วห้องนี้จะมีระเบียงข้างบ้าน หลังบ้าน แล้วก็ห้องน้ำในตัวมาให้ครับ ไปต่อกันที่ห้องนอนที่สองครับ ห้องนี้จะมีขนาดเล็กกว่าห้องนอนที่หนึ่ง มีห้องน้ำในตัวมาให้ แล้วก็ระเบียงหน้าบ้านเหมือนกันครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ